พุ่น
มานี่
พุ่น
นั่งลง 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 นั่งลง
เห็นเราคนนั่นน่ะ
ดึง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 ลอยมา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 ฮัลโหลตบ
สวยไหมเด็ก
แล้วก็ตบตบตบแล้วก็แปะแปะแปะแล้วก็ตบตบ
โอ้ยคนหนังง่วงพอแห้งแล้ว
หอดบ่มีแห้งสิปีนสิหยังแล้วแต่ว่าหันปีน
เออ
คือเมื่อวานนั่นเนี่ย
แม่มึงเฮ็ดน่ะ
อันกอมลูกนอนแม่จนหลับนะ
เออหนูจนล้ำจนได้นอนเว้น
ฮัลโหลยุงหัวก็บ่หูเรื่อง หลับเสยอยู่หัวยองปังยอง
ทำอะไรไหม
ตบมือ
ฮะแล้วมื้อเช้านี่
แปะ
ป๊าดมื้อเช้านี่แบบแสดงพลังค่ะ
แปะเย่
จนแบบว่าป๊าด
ตบมือแปะ
เอาเองเด้อลูกใครหนูว่าอย่างงี้แหละหนูไปเข้าห้องน้ำเลย
เย่
ปีนน้ำขอบเตียง ยองหัวหนูยองหัวโลแบบว่า คือไม่ยอมอะคานแบบจะออกอย่างเดียวอะ
ไม่ใช่นกเราได้แต่
อันนี้
มอง
ไป
ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
พุ่น
ตัวเมียตีปีก
คืออย่างน้อยนี่พยายามฝืน
ตัวผู้ร้องกับจุกกูจุกกู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้
พยายามฝืนกบเกลือน
พี่พี่โปรห่อใหญ่อีก 4 นาทีเตรียมกด
ตา
ห่อใหญ่อีก 4 นาทีเตรียมกด เพราะเราจะได้ราคาพิเศษ สวยไหมแม่แตนแพ็กเกจสวยไหมแพ็กเกจตะโกนไหมตะโกนออกมาจากกล่องเลยว่าสตรอเบอรี่ เออ
เยอะเยอะดึงดึงดึง
สูช่วยด้วย ช่วยด้วย
เยอะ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 ดึงดึงดึง
เออเออเออ
อันนี้อ้อมคอกบ่หัวจะกี่รอบนั่น
สวยมากขอบคุณค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจ้ะ
เป็นชั่วโมงแล้ว
หนึ่งหนึ่งจ้ะ
จะเอาพลังมาแต่ใส่
ทุกคนช่วยด้วย
ขี่ม้า
เด็กดื้อมากเลย ขนาดยังไม่เดินนะ ถ้าเดินจะขนาด
กับกับไหมกับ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 
เอออย่ายุ่งแม่
ช้างช้างช้างสิลง เสียงหอไฟเบอร์
เสียวมุกใดแล้วมื้อนี้จังได๋กับ
ลาลา
ตบมือดิตบมือเก่งๆให้
ตบมือให้แม่ก่อนตบมือให้แม่
เก่งเก่งเก่งแม่เก่งเก่งเก่งจังเลยอ่ะแม่เก่งเห็นไอแพดนั่น อ่ะตบมือให้แม่เก่งเก่งเก่ง
หนูชงคอลลาเจน
ลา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 
ตบมือ
นี่นี่นี่ดูซิพี่ๆเขากดได้คูปองส่วนลดกันไหมเนี่ย ฮะ พี่ๆครับได้ส่วนลดกันไหมครับ ฮัลโหลอยากกิน
อ้าวเหมือนทุกอย่าง
กินง้อไหม โอ้ยสูคือเป็นโตจังซี่ คือบ่นอน
เออ อ่า
อาอะไร อาอะไร ฮะทำไมไม่นอน
ขายของถ้าไม่นอนอ่ะ
ฝืนพยายามฝืนเอา
ไม่ต้องนอนถ้างั้นน่ะ แบบอยู่ทั้งวันเลยอ่ะ นอนนอนกลางคืนทีเดียวอ่ะ เหมือนผู้ใหญ่อ่ะ โอเคปะ โอเคปะ สั่ง2 วันติดขอบคุณมากเลยค่ะ
ฝืน
ช่วยด้วย กดมึนอ่ะ ช่วยด้วย คือเป็นตัวน้องซี่คือมึนนังซี่ ตบมือแปะ
ตบมือให้แม่เก่ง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 
ไหนตบมือ ไหนแม่เก่งตบมือให้แม่ก่อน
เก่ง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 
ตบมือก่อน
โอ้ เก่ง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 
โอ้แม่เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยเก่งจังเลยลูกก็เก่งครับ
โอ้แม่เก่งจังเลย เก่งเก่งเก่งเลยนะตบมือ
ลูกก็เก่งครับ
เอาตบมือ
ตบมือให้
เก่งเก่ง
ตบมือ
แม่ก่อน
เลยนะเออ
ตบมือให้อีก
เอาตบมือเก่งๆก่อนเร็วตบมือ
ไอ้เก่งเก่งเก่งนะ
เด็กชายของแม่
เก่ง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 เลยนะแม่ก็เก่งเลยนะเราก็เก่งเลยนะ
เด็กชายของแม่เด็กชายของแม่เด็กชายของแม่
เราก็เก่งเลยนะ
แม่รู้สึกว่าเหมือนจมูกแม่น่ะโดนลูกข่วน
เห็นขวดคอลลาเจน
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับแม่ มันพอเย็นดอก <laughs> คอยเศร้าอยู่
แม่จะพาไปเที่ยวแฟชั่นไม่ไปใช่ไหมถ้าไม่นอนคือไม่ได้ไป no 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 no
เออ เอาใส่ปากลูกเดียว
ยิ้ม
น่ะ
no
สุดยอดหมอนี่
no
<laughs> หมอนี่ ขนาดว่าท่านยางเดี๋ยวนี้
no
เพิ่นน่ะเพิ่น
แพงสตาฟเด็กไว้เท่านี้โอ้เป็นสตาฟตอน6 เดือนดีกว่าตอนนี้ไม่ไหว เนี่ย ตอน9 เดือนนี่มันไม่ไหวเลย
คุณข้างใส่
มันไม่ไหวเลย
อันนี้
มันไม่ไหว
ไม่เอา
เลย อมรถสันอมนะคะ ไม่ได้มาซื้อของมาดูคาโล
อันนี้
อร่อยมากของมาถึงเมื่อวาน ปิดตะกร้าแล้วเหรอมาไม่ทันโอเคเปิดเลยเปิดเอาคุณพี่เอาอะไรเอาห่อใหญ่นะเพราะห่อใหญ่ตอนนี้399ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่จะได้ราคา332 บาท ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่มันจะได้ราคาถูกนะคะเป็นคูปองตอนเที่ยงนะพี่
หนึ่งเจ้าเยอะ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  ไอ้เยอะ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  อันหนึ่งสองไอ้เยอะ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 
ห่าวอีหยัง
ดึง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 
ห่าวยัง นั่งเล่น เล่นเลย เด็กชายมานี่
ไปโลด
บ้าบึ้งเลย
เด็กชายผู้ใดก็เอาไปโลด <laughs> สิลาออกแล้ว
<laughs>
ยายลาออกแล้วนะ
มาเลย
คันเขียว
สวัสดีค่ะ
คันเขียวแล้วคันเขียวแล้วเออ
สู
ค่ะมีเก็บปลายทางไหมคะ
ไป แล้วว่าหัวโบะนะ
หัวเหมาะนี่เทียนึงนอนหลับเลยเสียกู
โอเคค่ะรวมเท่าไหร่คะ
กินทุกวันได้เลยค่ะหนูกินทุกวันน้องย่าทำ
โอน
IF ไหมไม่
แม่นี่นา
ได้ทำ IF ครับ
นะคะ
แม่นี่นาแม่นี่นา
หนูไม่ได้ทำ IF เลยกินปกติแต่ว่ากลางคืนน่ะไม่กิน
แม่สวยเหรอลูก โอ้แม่สวยเหรอ
แบบประมาณหลัง1 ทุ่มไปคือไม่กินเลยกินไฟเบอร์แทนเพราะว่าไฟเบอร์หนูสูตรนี้มันอิ่มค่ะ โอ้ แป้ง สวยไหม แม่สวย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 ลุกขึ้นดีๆมันจะหัวข้างโขกเบาะอีกนะ ร้องไห้แงแงได้นอนหลับเลยนะทีเนี้ย
แม่ ไหนแม่
ทุกคนเพิ่งอันนี้
โอ้ แม่ นี่นา แม่ แม่ใครแม่คาโลเหรอ
เบิ่งรถความมึน double double
โอ้แม
ไผ่สิมึนซ้ำ
่
เม็ดไม้เรียวเม็ดไม้เรียว290วันนี้เดี๋ยวเปิด199ให้นะพี่ๆ วันนี้แม่เปิด199ให้เขาก่อน ไม้เรียวจะหมดแล้วนะล็อตสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันครับ สูตรใหม่จะขับโซเดียมฉี่ออกแบบเลิศๆ
แหนี่ เฮ้ย ว้าแม่นี่นา แม่นี่นาแม่สวยๆนะ
อาหารเสริมกินเวลาไหนกิน2แคปซูลค่ะ 1-2 แคปซูลก่อนอาหารมื้อแรก1 2 3 1 2 3
ลูกมึง
1 2 3 1 2 3โอ้ยคือมึนแต่นอนเนาะ เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งแน่ สูขึ้นไปนักซี่
พูด
แม่
บ่ดื้อจังใดลูกไผเจ้าว่า
แม่เร็ว
แม่เหรอแม่เหรอ
แม่ อะไรอะไรตบมือให้แม่หน่อย
แม่นี่นา
ตบมือให้แม่ก่อนคือจังบูมีแห้งยืนแล้วนี่แหละ
ระวังหัวถือกันเตรียมลูกถอยเอาอีกนะ
เป็นตาดื้อเอ้ยบ่เหลียละนี่เบิ่งเอารถ
ไหนแม่แม่นี่นา แม่นี่นา
หัวเหมาะลงนี่เนาะ หายงากอีก
โอ้
โอ้
ย
ย
พูด
ตบมือ
ตบมือเก่งๆตบมือเก่
กี่ขวบ 9 เดือนครับ
งๆคาโลเก่
ไม้เรียวสูตรใหม่จะมาอีกตอนอุ้ยประมาณ 10-20 วันเลยค่ะพี่ๆไหนจะรอแพ็กเกจอีก
งๆ แม่ก็เก่ ง
เพราะว่าแพ็กเกจหนูสวยมาก
ตบมือตบมือก่อน
ไปไปไปเร็ว
โอ
ตบมือไป
้ใคร
โอ้ย
ไปไป
เนี่ย
ยายไปหาแต่งตัวสวยดีกว่า
เออใช่เขาจะไปแฟชั่นกัน
ยายจะไปเที่ยวน่ะป๊าป๊ามาแล้ว
ป๊าป๊ามาแล้ว
ป๊าป๊ามาแล้วเด็กไม่ต้องไปเลย เด็กไม่ต้องไปแล้ว
เอือ เอือบนอนอ่ะแป้งมันเบิ้ง
เด็กไม่ต้องไปเที่ยวเลยนะ ยายไปแต่งตัวละ
ป๊าป๊ามาแล้ว
บนวันเลย
เรียกคาโลเร็วเตงเรียกดู
ไม่นอนเหรอลูกรอ
ไม่นอน เอือบ่ได้ไปแฟชั่นนะ
ไป
ไม่ต้องไปเลย
เอือ บ่นอนน่ะบ่ได้ไปแท้
ไป
ทำไมไม่นอนหึ
เอือ เอือบ่ได้ไปอ่ะไปเลย
เช้าเสี่ยวไอแพด
ไปนอน
เพื่อนเพื่อน